วันนี้ก็มาพบกันหน่อยนะ หลังจากที่แอดมิน ได้กำไรมาแล้วอ่ะ กาล่านะ ก็ยังไม่ได้ตอนนี้ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรทำการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ก็คงยังเหมือนเดิมอยู่ แต่สิ่งที่คิดไว้อ่ะ ก็คือ จะขายเหรียญ ก่อนนะคือจะขายเหรียญบางอย่างอ่ะ เพื่อกลับไป ซื้อ spot อ่ะแล้วก็ขาย future บางเหรียญนะ เพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่เราจะ short กาล่า เราไม่มีเงินไงเราก็ต้องเอาเหรียญมาค้ำ ขายเหรียญแล้วมาซื้อ future แล้วก็เอาเงิน USDT มาค้ำไว้ใน future ใช่ไหม ตอนเนี้ยเงินมันมีแล้วไงเป็นล้านอ่ะก็อาจจะ ขาย future แล้วไปซื้อเหรียญที่ก่อนหน้านี้มันเคยมีอ่ะแล้วมันไม่มีอ่ะเพราะว่าเรามาซื้อ future แทนไง แอดมินก็จำไม่ได้ว่ามีเหรียญไหนบ้างนะ แต่ก็พอ เหรียญไหนจำไม่ได้แล้วว่ะเหรียญ BNB อ่ะ EBNB ไม่น่าใช่เพราะ BNB เอาไปไว้ใน กับ Binance TH ไปแล้ว ETH อ่ะอาจจะต้องขายออกมา1เหรียญกว่า1ไซส์อ่ะคือ1เหรียญกว่า ออกมา1เหรียญ ETH นะออกมาแล้วก็เอาไปฝาก แล้วก็ไปซื้อ ETH ธรรมดา เนี่ยต้องทำตรงเนี้ย แล้วก็สิ่งที่ต้องทำอีกคืออะไรนะ แล้ว ก็ดูแล้วแอดมินคงอาจจะถอนบ้างไม่แน่ใจอาจจะถอนออกมานะเอามาใช้จ่ายอ่ะเพราะว่า ค่ามันจะ การเล่นเหรียญมันจะมีค่าใช้จ่ายไงมันไปเช่า VNP อะไรเงี้ย VPS อะอะไรเงี้ย ไปเช่าแล้วก็ต้องไปขุดเหรียญอะไรเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ประมาณตีเบิดเสร็จแล้วมันปีนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะ เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าคงจะถอนออกมาประมาณ 20,000 กว่าบาทอะแต่ความจริงแอดมินก็เตรียมไปแล้วแหละ เนี่ยแอดมินเตรียมไว้ใน Earn แล้วไง เนี่ยไว้ใน Earn อยู่แล้ว แต่เห็นว่ามันตอนนี้สภาพคล่องแอดมินยังมีอยู่ไงมันไม่ได้ขาดทุนอ่ะก็เลยเอาเงินที่มีอยู่หมุนไปได้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ยังไม่รีบนะ ถามว่าแอดมินจะเอาไปใช้อะไรไหมก็คงไม่ได้เอาไปใช้อ่ะ เพราะแอดมินก็ไม่มีรายจ่ายอะไรมีแต่แมว ก็คือเหมือนจ่ายแมวไปแต่ก็ มันก็หลักหมื่นนะมันก็เยอะเหมือนกันอ่ะแต่ก็เครียดเหมือนกันอ่ะเพราะว่าแมวมันป่วยทำไงได้อ่ะ ไม่ได้แมวเราด้วยแมวจรจัดข้างนอกอ่ะตอนนี้ก็เลยต้องรับรักษาแล้วมันเดินไม่ได้เงี้ยเราก็ต้องรับมันไว้เนาะ เนี่ยแหละก็มีรายจ่ายตรงนี้แต่ถามดูแล้วก็ รายจ่ายอื่นก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้คงไม่ได้ถอนหรอกคงไม่ได้เอาไปซื้ออะไรหรอกชิ้นใหญ่หรอกก็คงเก็บไว้ก่อนนะเพราะแอดมินเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้นะ ได้กำไรมาก็ไม่ค่อยใช้ก็ชอบเอาไป คือก็ลองดูว่าจะคือหมุนยังไงอะไรเงี้ยค่อยๆคิดอะไรเงี้ยแต่สิ่งแรกที่จะทำคือเอาไปซื้อ spot ก่อนเหรียญ spot ก่อนจำไม่ได้ว่ามีกี่เหรียญนะ 4-5 เหรียญมั้ง ที่เอามาค้ำอ่ะ ชิบะก็น่าจะด้วยนะเหรียญชิบะอยู่ไหนเนี่ย โหมันเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวต้องไปดู เหรียญเค้กด้วยจำได้เหรียญเค้กยังอยู่ไหมเนี่ยเหรียญเค้ก ต้องขายประมาณเนี่ยเหรียญเค้กต้องขายประมาณ700เหรียญนะได้700เหรียญเค้กอ่ะแล้วก็ไป ขายเสร็จใช่ไหม แล้วก็ เหลือไว้หน่อยๆอะไรเงี้ย ขายเสร็จแล้วก็ไปซื้อ spot เนี่ยแหละแผนนี้นะ แผนอื่นก็ดูแล้วไม่มีอะไรอ่ะได้เงินมาก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราอ่ะโชคดีมากเลยเพราะว่าณตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ลงมาเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าที่แอดมินคำนวณดูแล้วอ่ะคือแอดมินลองไปที่ลองกาล่าไปที่ เดี๋ยวให้ดู ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะ ลองกาล่าไปที่ 0.0038 อ่ะ37 38 29อะไรเงี้ย ก็ประเมินดูแล้วอ่ะ จากที่ประเมินนะ <coughs> มันยังคำนวณกำไรขาดทุนไม่ได้อ่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ตัวเลขที่ตัวเลขคือเราลองไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันให้ลองเนี้ยแต่เรายังไม่ไป short ปิดไงมันเลยรู้ตัวเลข กำไรมันยังคาดการณ์ไม่ได้ไงถ้าเราไปปิดได้ที่สูงเท่าไหร่อ่ะกำไรก็ยิ่งมากขึ้นนะอาจจะเป็นล้านก็ได้นะ อาจจะเป็น 2-3 ล้าน4 ล้านเลยก็ได้นะ หรืออาจจะเท่าทุนก็ได้นะอาจจะไม่กำไรก็ได้ถ้ามันลงมาอะไรเงี้ยเพราะแอดมินยังไม่ได้ปิดไง แอดมินยังเปิดไว้อยู่มันเหมือนจะ ปุ๊บมันก็งงอยู่อะตอนเนี้ยแต่คิดว่าดูแล้วแอดมินคงไม่ปิดหรอก เพราะว่าจุด00372อ่ะกับเลข0อ่ะ มันลงมานิดนึงมันก็เสียเงินไม่เท่าไหร่แล้ว <laughs> วัดไปเลยเอากำไรเยอะไปเลยดีกว่าถ้าเกิด มันกำไรสัก 4-5 ล้านก็เอา ถ้าเกิดมันขาดทุนแรกก็เป็นหลักแสนอ่ะ เปิดไปเลยแอดมินมีเหรียญกาล่า5 ล้านกว่าเหรียญอ่ะเปิดไปเลยถ้ามันขึ้นไป7 บาทก็รวย37 5 3 5 35 ล้านอ่ะ35ไม่พอไปเอาแอดมินขุดเหรียญได้เรื่อยๆอ่ะอาจจะเป็น7 10 50 ล้านอ่ะ50 ล้านอ่ะวัดไปเลยไป7 บาทขาย อันนี้นะคือมันยังไม่ได้แน่นอน มันเป็นเงินที่นะตอนเนี้ยถ้าเป็นเงินตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยขายแล้วได้กำไรแน่นอนใช่แต่แอดมินยังไม่แอดมินเหมือนกับว่าไปถ้าเปรียบเทียบนะไปซื้อวันก่อนอะราคา 3.03 อะแต่ยังไม่ได้ขายตอนนี้ไงมันก็เลยแต่ตอนนี้ราคา10 11 บาทอะไรเงี้ย10 บาท 11 บาทอะมันก็ถือว่ากำไรแต่ว่าเราไม่ได้ขายไงเราวัดไปอีกเราจะกำไรเยอะกว่านี้อีก เป้าหมาย40 ล้าน <laughs> 40-50 ล้านอ่ะคือให้กาล่าขึ้นไป7 บาทอ่ะขายโอเคแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากตัดคลิปก่อน